หวัดดีกันด้วยนะครับผมอ่า แล้วก็ มาแบบมาไลฟ์สดแบบไม่ได้ตั้งตัวนะครับ อืม อันนี้คือแบบว่ามันว่างอะคน แบบก็เลยแบบมาไลฟ์สดดีกว่า อืม เล่นอะไรดีวะโดน obby นะ ผมต้องแบบว่าอันนี้ยากนะทุกคน โอ้โห ไม่ไม่ผมผมผมมา มาไลฟ์แล้วก็อีกอย่าง โอ้โห อันนี้คือนานมากนะที่ผมมาไลฟ์ หนึ่งมา น่าจะหลายสัปดาห์เป็นสัปดาห์มันหนึ่งอะ ผมต้องหาแบบ แบบที่มันไม่มีเสียงอะ อืม แป๊บนะแป๊บนะทุกคน โอเค Minecraft Tower ลุยให้สุด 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 ผมไม่ได้ดู โอ้โห อ๋อ ไม่ดู ไม่ได้ดูตั้งแต่ Minecraft ใช่ไหมครับเนี่ย ใช่แน่เลยตั้งแต่ Minecraft ปึ๊บ โอเค เปิดเสียงกัน โอเค ไม่มีเสียงนะ มา เรา เราต้องแบบว่าอะไรวะ ต้องห้ามตกแท้อันเนี้ยจำได้ แล้ว แล้วผมใส่ชุดคริสต์มาสเพื่อ คริสต์มาสผ่านไปแล้ววะ เออ คริส คริสต์มาสมันผ่านไปแล้วนี่ มา มาดิ มาดิครับ เอาเอา อะไรอะ อะไรอะ เออ สวย ก็มาดิ ก็มาดิครับ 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 อืม ก็มาดิครับ เอาเอาปุ่ม ปุ่ม ปุ่มเป็นไรอะ ไม่เป็นไร ต้องมีโอกาสครั้งที่สอง เอา มันติดอะไรวะเมื่อกี้เนี่ยไปไปไม่ได้ เอ้า โดดดิ อะไรของมันวะ ไม่เห็น อ๋อ อ๋อ ไลท์ ไลท์ไม่ขึ้นเหรอครับ นะ มา เรามาอีกรอบ ต้องผ่านให้ได้ ด่านนี้แม่งโคตรกวนตีนเลย เป็นไง ชิวๆ ชิวๆนะ ดูนะ มึงก็ไปกันดิ เออ ขออภัยคำหยาบนะครับ อ่ะ โดด อือหือ มันมีเสียงอะ อะไรอะ อะไรอะ ก็มาดิครับ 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 โอ้โห ไอ้เหี้ย กู กูอุตส่าห์ปีนไปตั้งนานโอ้ แต่มึงกลับมาทำแบบนี้เกม ไอ้เหี้ย กูตกลาวาเลย มาครับ อีกรอบ ลองอีกรอบ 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 ไอ้เหี้ยเกม ถ้าเกิดกู ถ้าเกิดกูไม่ไหวนะ เดี๋ยวกูสั่งปิดบริษัทเลย บริษัทแบบเนี้ย เหี้ย แม่ง มาดิ อ่ะ ง่ายๆเลยตอนเนี้ย ชิวๆ มา ง่ายๆ ง่ายๆ ง่ายๆอ่ะ ง่ายๆอ่ะ เออ ง่ายๆอ่ะ หุย ตรงนี้ ตรงนี้ เอ้า ปึ๊บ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 